สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาดูเสาวรสที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ ปลูกไว้นานเหมือนกันค่ะจำไม่ได้แล้วว่าประมาณ สองสาม ปีได้มั้งคะทุกคน นี่คือลำต้นของเขานะคะ เขาจะเป็นเถานะคะทุกคน อ่า ไม่ได้ทำค้างให้เขา เขาก็จะเลื้อยไปตามต้นไม้ค่ะทุกคน ปลูกไว้ต้นเดียวค่ะ ต้นเดียวเถาเดียวค่ะ รู้สึกว่าจะเหมือนดูเหมือนว่าจะมีคนให้มานะคะ ทุกคนเลยไม่รู้ว่า ตอนแรกเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือเสาวรสค่ะ ก็เอามาใส่กระถางไว้ ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ จนเขาจนกระทั่งเขาโตนะคะ ทุกคนถึงจะได้รู้ว่า อ๋อ อันนี้คือต้นเสาวรส <laughs> ก็ไม่ได้ทำค้างให้เขาหรอกค่ะ ก็ก็ปล่อยเขาไว้ตามธรรมชาติ แต่สุดท้ายเขาก็ให้ผลผลิตกับเรานะคะ ถ้าเราดูแลเขา ต้นนี้ก็ดูแล้วจะได้น่าจะได้ลูกสักประมาณ อ่า ประมาณเกือบเกือบยี่สิบลูกนะคะ ทุกคนคาดคะเนจากสายตาที่มองดูนะคะ ก็ไม่เลวนะคะ ปลูกแบบไม่ได้ตั้งใจปลูกไว้อะ จริงๆก็ไม่ได้ชอบเสาวรสด้วยค่ะ ทุกคนกินที่ที่เคยกินน่ะนะคะ ที่ เอิ่ม ซื้อจากคนอื่นเขาอะ ไม่ชอบเลยค่ะ เสาวรสเป็นแบบเป็นผลไม้อะไรที่รู้สึกเหม็นคาวมากนะคะ ทุกคน แต่ทีนี้พอตัวเองมาลองปลูกดูนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรนะคะ ทุกคน พอสุกเนี้ยค่ะ ก็ลองผ่าชิมดู โอ้โห ทุกคน มันวิเศษ มันยอดมากเลยค่ะทุกคน สดชื่นนะคะ แล้วก็กลิ่นไม่คาวเหมือนกับที่เราซื้อที่ตลาดนะคะ ทุกคน รสชาตินี่ เปรี้ยวๆอมหวาน กลายเป็นว่าเราตอนนี้เราชอบเสาวรสแล้วค่ะ ทุกคน กำลังขยายให้ ขยายปลูกเพิ่มขึ้นหลายๆต้นค่ะ ทุกคน เราจะได้มีผลไม้ไว้กินเองนะคะ เห็นไหมคะ ใบเขาสวยงามมากเลย บ้าใบ บ้าใบไม่ได้บ้าบอนะคะ ทุกคน ลูกก็ดกพอสมควรสำหรับหนึ่งต้นค่ะ ทุกคน อู้ ลูกน่ารักมากเลย แต่ก็มีบางลูกที่มันดูไม่สมบูรณ์นะคะ ทุกคน อย่างเช่น อย่างเช่นลูกนี้ค่ะ มีตำหนินะคะ ก็ไม่รู้จัก ไม่รู้เกิดจากสาเหตุใด ก็คงจะเป็นธรรมชาติของ เอิ่ม ความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้เนาะ ใช่ไหม
ลูกนี้เหลืองแล้วก็สวยๆเหลือง
กำลังคะทุกคน ลูกนี้น่าจะสุกละ สุกแล้ว เหลืองๆเนี่ย น่าจะสุก สุกแล้วจริงๆค่ะทุกคน
เนี่ย
ขั้วหลุดแล้ว เดี๋ยวจะไปผ่าให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนผ่าแล้วข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ ว้าว มันยอดมากเลย ทุกๆคน